สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน คลิปนี้เรามาเริ่มต้น ด้วยการน้อมนำคำสอน ของพระเดชพระคุณ หลวงพ่อชาสุภัทโทครับ หลวงพ่อชาสุภัทโท ท่านสอนว่า ตามความเป็นจริงแล้ว โลกที่เราอยู่นี้ ไม่มีอะไร ทำไมใครได้เลย ไม่มีอะไร ที่จะ เป็นที่วิตกวิจารณ์เลย ไม่มีอะไร ที่น่าจะร้องไห้ หรือหัวเราะ เพราะมันเป็นเรื่องอย่างนั้นธรรมดา เราพูดคำธรรมดาได้ แต่เรากลับมองไม่เห็น ธรรมดา แต่ถ้ารู้ธรรมะสม่ำเสมอ ไม่มีอะไรเป็นอะไรแล้ว มันเกิดมันดับของมันอยู่อย่างนั้น รู้สึกอย่างนั้นได้ เรา ก็สงบ พระเดชพระคุณ หลวงปู่ท่อน ญาณธโร ท่านสอนว่า มัวแต่คิดจะต่อต้านผู้อื่น ทำไมไม่คิดต่อต้านกิเลสตัวเอง เอาชนะกิเลสตัวเอง ทำอย่างไร ความโลภจึงจะเบาบางลง ทำอย่างไร ความโกรธ จึงจะเบาบางลง ทำอย่างไร ความหลง มันจึงจะเบาบางลงไป นี่คือหน้าที่ ของเรา โดยตรง ครับต่อไปมารับชมรับฟัง ชุดความคิด ทัศนคติที่จะช่วยพัฒนาตนเอง สร้างแรงบันดาลใจ ในการพึ่งพาตนเอง ซึ่งเราสามารถ นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้เกิดความสุข ทั้งทางกาย วาจา และจิตใจ ซึ่งเป็นผลลัพธ์ ที่พึงปรารถนา ในทุกๆวัน ของเราทุกคน ใครทำกับเราอย่างไร นั่นเป็นเรื่องของเขา แต่สิ่งที่มันจะบอกตัวตนของเรา คือสิ่งที่เราสะท้อนกลับไป ถ้าเราเจอคนไม่ดี เราไม่ต้องทำไม่ดีใส่เขา เราแค่ออกมาจากชีวิตของเขา แต่เราไม่ต้องตอบโต้เขาด้วยความรุนแรง เพราะมันจะทำให้จิตใจของเราจำ คนอื่นไม่ว่าใครก็ตาม แต่ในโลกใบนี้ เขาจะอยู่กับเราแค่ชั่วคราว จิตเราจำความโกรธ จิตใจเราก็แน่นหนาด้วยความโกรธ จิตเราจำความเมตตา จิตใจเราก็แน่นหนาด้วยความเมตตา 8 ข้อคิด สะกิดเตือนตัวเองในทุกๆวัน ข้อที่ 1 พยายามพูดถึงคนอื่นให้น้อยที่สุด ข้อที่ 2 ไม่คาดหวังกับอะไรที่ยังมาไม่ถึง ข้อที่ 3 ชัดเจนต่อความรู้สึกตัวเอง ข้อ 4 ลดการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ข้อ 5 มองการจากลาเป็นเรื่องปกติว่าสักวันก็ต้องเกิดขึ้นกับเรา ข้อ 6 รักษาคนที่เขาชอบเรา ใครไม่ชอบเราก็อย่ารั้งเขาเลย ข้อ 7 ไม่เปรียบตัวเองกับใคร เปรียบแค่ตัวเรากับเมื่อวาน ข้อ 8 ดวงอาทิตย์ยังเริ่มต้นใหม่ทุกวัน ชีวิตเรานั้นเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะครับ ใครทำกับเราอย่างไร นั่นเป็นเรื่องของเขา แต่สิ่งที่มันจะบอกตัวตนของเรานั้น คือสิ่งที่เราสะท้อนกลับไป ถ้าเราเจอคนไม่ดี เราไม่ต้องทำไม่ดีใส่เขา เราแค่ออกมาจากชีวิตของเขา แต่เราไม่ต้องตอบโต้เขาด้วยวิธีการที่รุนแรง เพราะมันจะทำให้จิตใจของเรานั้นจดจำ คนอื่นไม่ว่าใครก็ตาม แต่ในโลกใบนี้ เขาจะอยู่กับเราแค่ชั่วคราว จิตเราจำความโกรธ จิตใจเราก็แน่นหนาไปด้วยความโกรธนั้น จิตเราจำความเมตตา จิตใจของเราก็แน่นหนาไปด้วยความเมตตา 8 ข้อคิดสะกิดเตือนตนเองในทุกวัน เพื่อความสำเร็จในการใช้ชีวิต ข้อที่ 1 พยายามพูดถึงคนอื่นให้น้อยที่สุด ข้อ 2 ไม่คาดหวังกับอะไรที่ยังมาไม่ถึง ข้อ 3 ชัดเจนต่อความรู้สึกตัวเอง ข้อ 4 ลดการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ข้อ 5 มองการจากลาเป็นเรื่องปกติ ว่าสักวันก็ต้องเกิดขึ้นกับเรา ข้อ 6 รักษาคนที่เขานั้นชอบเรา ใครไม่ชอบเราก็อย่ารั้งเขาเอาไว้เลย ข้อ 7 ไม่เปรียบตัวเราเองกับใคร เปรียบแค่ตัวเรากับเมื่อวาน ข้อ 8 ดวงอาทิตย์ยังเริ่มต้นใหม่ได้ในทุกทุกวัน ชีวิตเรานั้นก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอเสมอ เด็กหัดเดิน แม้จะล้มแล้วล้มเล่า แต่ก็ไม่เคยหยุดลุกขึ้น หญ้าอ่อน แม้จะถูกหินทับ แต่ก็สงบตัว เพียงเพื่อรอวันแทงยอดใหม่ ไม้ใหญ่ แม้ถูกไฟแล้งเผาผลาญ แต่ก็พร้อมแตกหน่อเมื่อฤดูฝนนั้นมาเยือน พลังแห่งชีวิตนั้น ไม่รู้จักระย่อท้อถอย อุปสรรคถึงจะมาขวางกั้น อันตรายถึงจะมาคุกคาม แต่ไม่เคยสยบชีวิตให้จำนน ภัยเหล่านี้ทำได้อย่างมากเพียงปลิดชีวิตไปเท่านั้น แต่ตราบใดที่ชีวิตยังดำรงอยู่ ชีวิตย่อมหาทางหลุดรอดและเติบโตในที่สุด ท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพครับ สิ่งเหล่านี้เป็นชุดความคิด เป็นแรงบันดาลใจ ซึ่งเราท่านทั้งหลาย สามารถนำข้อคิดดีๆเหล่านี้ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง และหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ